สวัสดีค่ะพ่อค่ะ
อัดโลด
คุณพ่อเซียนนาคาเนาะค่ะ
สวัสดีกันล่ะ
จ้ะสวัสดีหลังจากทานข้าวเย็นแล้วเนาะวันที่31แรงๆมื้อแลงโทรไปหารอบนึงแล้วพ่อไปตลาดว่าซั่น ไปหาเฮ็ดซื้อแนวกินเนาะได้กินข้าวแลงกับหยังพ่อมื้อนี้
มื้อนี้
จ้ะ
พอไปซื้อเอาหมกปลาไหม
โอ้หมกไปหยัง
หมกปลาดุก
โอ้ หมก
ก็ไปซื้อแล้วไอ้ องุ่นมาโลหนึ่งกับ
อืม
บักทุเรียนสองไอ้ของหน่วย
โอ้ สิกินเบิดบ่ล่ะสองหน่วย
สองคนกับหลานเนี่ย
โอ้สองหน่วยพุ่นน่ะ
สองหน่วยล่ะ
ปัดปัดปัด
เด็กคนละหน่วยเลย
เต็กพุ่นละหน่วยเลยติโอ้เลขเพิ่นเข้าเนาะเลขลาวเพิ่นเข้าเนาะฮานอยเพิ่นก็เข้าดีแหม
โลละ 80บาท โลละ80 บาทมั้ยเนาะ
โอ้เนาะพอได้กินอยู่เนาะปีนี้เนาะบ่แพงมาก
โอ้ย งวดก่อนพอซื้อมาตั้ง3 หน่วยผม
บ่ ระวังเป็นลมนะล่ะกินทุเรียน
กินแล้วคืนเดียวเลย
กินหลายบ่ได้เดะ
กินหมดคืนเดียว เป็นหยัง
บ่เป็นหยังแม่นบ่
โอ้ยสิเป็นหยังพอไปอยู่ไอ้
แข็งแรง
พอไปอยู่สวนเนี่ยทุเรียนว่าหนึ่งพอก็ไปอยู่กับยายพุ่นแล้วอยู่จันทบุรีหัวตะขึ้นมาบ้านนี่ได้เดือนกว่าจนจะรู้
เอ้าบ่โอ้แข็งแรงเลยแหม ปัดปัด
ตะกี้พ่อก็ไป อยู่พุ่นไปเฮ็ดงานอยู่กับยายไป ไอ้ หุงข้าวหม้อข้าวหมาเจียหมาอยู่พุ่นแหละ
โอ้ย มีหน้าล่ะพ่อถึงแข็งแรงเนาะ เอ้า บัดนี้เราเข้าเรื่องอันแนวทางลาวเพื่อนบ้าน11 งวด11งวดเนี่ยคุยให้คุยแหน่ก็บ่ได้เนาะ11งวดติดแล้ว
เอา จักน้อยคนระวังก็สิโทรมา
เออเอาใจเย็นใจเย็นๆนะเอาแป๊บนึงค่ะนะ ขออันได้คุยแล้วก็ขอเอามันแล้วซะ ลาวออกเมื่อวานนี่เนาะค่ะเอา512 512872เนาะค่ะ
ประกาศให้ไทยอุบลนั่นมีเด้อล่ะ
512 ฮะ
ประกาศให้ไทยอุบลนั่นมีเด้อ
ให้ประกาศในไทยอุบลบ่
ทางอุบลนั่นเขาเล่นเลขหน้าได้เป็นเลขล่างของพ่อกับเขาหาหนึ่งตรงๆได้เขาโทรมาอยู่
อ๋อ เออโอเคเดี๋ยวได้จ้ะเดี๋ยว อุบลเนาะค่ะจัดให้เดี๋ยวพ่อเราจัดให้ก็สิเขียนแยกให้ต่างหาก
แงอุบลนั่นเขาได้หาหนึ่งตรงๆเลยเด้
บ่
อุบลเขาเล่นสี่โตไหมลูก
อุบล5ตัว อ๋อของนั่นเอามาจัดคลิปนี่ล่ะจัดของบอเซียนนาคานี่ล่ะ ของอุบลปรากฏว่าเลขหลุดไปแล้วพ่อเนาะเสียดายกันคือบ่มา6คือ โอ้ยค่ะ
จังว่า บัตรสูตรนี่มันบ่มีหกแม่ เออโอ้สูตรนี่มันบ่มาแม่หกอ่ะ
จ้ะ28 คือมาดีมาดูแท้28
มาหกก็ได้ดิ
48เนาะ
มาก็สร้างหัวมันเถอะ
มาอะ
เลข ออกซะตัวเก่านี่
จ้ะอันนี้ก็เข้าทุกงวดหลายก็สิว่าเป็นปอบเนาะแม่นบ่ ลางคนก็ว่า
แม่น
ลางคนว่าบ่อยากเบิ่งของเก่าแล้วเอาขออนุญาตของเก่าเข้าอยู่เด้อพี่ เข้า11งวดติดแล้ว28เพิ่นก็เข้า52อยู่พี่ อ่ะบ่เปิดหลายดอกได้ว่าเพิ่นสิใจขาดก่อน
เอามันเอาแตตัวเก่าหลังมาออกเลขเดิม
เนาะ ตัวใดคนบ่ซื้อหลายเพิ่นก็ออกคือบ้านล่ะพ่อ อันนี้ก็เดาเว้าไปนะ โจก็
คันเลขเดินหน้าไปถือหมดจังว่าถืออาจารย์หมดเลขคันเดินหน้าไปคันล็อกไว้นี่คือตายเลขโลด
<laughs> ก็แล้วแต่บุญแต่กรรมเด้ออันนั้นติ
ว่า20อาจารย์นี่ช่อง98มีอาจารย์เดียวเท่านั้นให้สองเงินให้ไอ้28น่ะนะ
17เนาะไปเว้าถึงเพิ่นอีกแล้วปู่นี่ก็ได้พ่อนี่ <laughs> เอาไป มาเบิ่งอันไป เดินหน้าเนาะพ่อเนาะ เดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งไปเรื่อยๆก่อน ฝาก ดูเรื่อยๆนะ FC เด้อของพ่อนี่ เข้าดีเนาะเลขอะเลขเข้าดีมากๆบางทีมาทั้งบนทั้งล่างเนาะงวดก่อนนี่เข้าบนเข้าล่างอยู่ พ่อเซียนนาคาเด้อค่ะลาว เซียนอีหลีนี่บ่แม่นเซียนอีเล่นนี่ เซียนทั้งลาวทั้งไทยทั้งน้อยเด้อ พรุ่งนี้วันศุกร์
ว่าสิปล่อย ว่าสิหาส่องปล่อยอีกหลายๆส่องอยู่มันหลายสูตรโพดเนี่ย
บ่ <laughs> เอาสองนี่ก็พอแล้วโอ้ย เนาะ อะไรอันใดอัน ลาวพัฒนาเนาะค่ะ ดูหัวข้อดีๆเด้อค่ะ FC ลาวพัฒนาเนาะลาวเพื่อนบ้านเพราะว่ามีไทยมีลาวเนาะจ้ะ วันที่1เนาะค่ะ1สิงหาคม68นะจ๊ะ เดี๋ยวสิเฮ็ดช่องไว้ให้เพิ่นต่างหากได้ว่าอันใดให้เพิ่นไป อุบลเนาะจ้ะอุบลจะมีแต่2ตัวล่างเนาะ
อุบลเพิ่นใน51ออกข้างล่างแล้ว51เพิ่น
อ๋อไปคลิปของพ่อเต้าหาหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวแยกให้เพิ่นเนาะ
แม่นบัดนี้ก็ ไอ้4ไอ้72นี่ก็72นี่ก็บนนั่นแหละ
จ้ะ
ทางอุบล
สิบ่เว้าสวนพ่อแล้วล่ะเพราะว่า FC ว่าอย่าเว้าสวนเพิ่นมันบ่เห็นปากกันนี่ล่ะบางเทื่อเฮาก็บ่รู้คือกันนี่ล่ะก็ขออภัยเนาะค่ะบางครั้งก็มีบ้างเนาะ เอาพ่อมาวิ่งรูดตัวใดจ้ะ
ขี่รถว่าท่านคิดนี่แม่อยากเห็นหน้านี่
ไผพ่อ
โตขี่รถบ่ทันคลิปแม่อยู่เฮียน
โอ้เดี๋ยวสิไปหาอยู่ดอกจ้ะ เดี๋ยวจะไปหาเดี๋ยวบอกหลานจัดเสื้อไว้แล้วลืมตัวละ ลืมขออันที่อยู่เดี๋ยวว่างอันนี้อย่าเพิ่งว่างเด้อสิเอาที่อยู่ เดี๋ยวให้หลานส่งไปให้ เสื้อโปโลกับเสื้อข้อกลมอ่ะ จัดไว้แล้ว อ่ะ มันออกคลิปอย่าเพิ่งเว้าแนวอื่น มาพ่อ วิ่งรูด
วิ่งโลดเลขวิน
<laughs> เอาวินก่อน
เลขวินมันมี2มี4มี8
วินเนาะค่ะวินมี2นะคะมี2มี4แล้วก็มี8เนาะค่ะพ่อเนาะเรื่องวินเนาะ
แบบนี้ วิ่ง4กับ8
วิ่งมี4กับ8นะจ๊ะ เรียบร้อย บัดนี้หลักร้อยจ้ะพ่อ
หลักร้อยมี3กับ2
หลักร้อยมี3กับ2นะจ๊ะ หลักร้อยมี3กับ2เล่าอุบลมีอย่างแน่เดี๋ยวขีดไว้เบิ่นก่อนอุบลมีจักโต
อุบลเพิ่นออกข้างหน้าเพิ่นนั่นได้หาหนึ่งเหรอออกตัวที่แรกเลยล่ะ
เดี๋ยว
ก่อนหมู่เลย
ดูแล้วอุบลนี่สิเขียนให้เบิ่นตัวใดจ้ะ
บ่เขียนแล้วก็เลขซุ่มอยู่ในนี่ล่ะ
เอาสนะสิบ่ได้ขีดให้เพิ่นต่างหากกันนะ
บ่ได้ขีดดอกคันออกตัวหน้าสองตัวละแม่นโลดเพิ่นถือเลขข้างล่างเพิ่นน่ะ
จ้ะ เอาเลขวินนี่4กับ8เน้นตัวไหนคะพ่อ
ฮะ
4กับ8เน้นตัวไหน
4กับ8เด่นที่4ล่ะ
เด่นที่4แล้วค่ะ
เด่นที่4 รอง8กับ2นั่นล่ะ
จ้ะ เลขวินนะคะอันนี้ชุดวินก็มี2 4 8เนาะ
แต่ว่าเลขมันสิชนกัน มีอยู่สองตัว แต่ว่าสิให้ตัวเป็นตัวกันไว้
จ้ะ สิบ่เน้นบ่
มันพอสิบ่
บ่เน้นบ่
เอาของไปพอสิจับให้เก้าตัว
จ้ะ
แต่ว่าสามตัวหนึ่งเอามาเป็นตัวกันไว้เลย
จ้ะ เอามาบัดนี้พ่อสองตัวมาจ้า
เออ มี25 26 29
มีนะคะ25เนาะ25 26 29ค่ะ
เออบัดนี้ก็45 46 49
45 46 49ค่ะ
เออบัดนี้ก็85 86
85 86จ้ะ
เออ85 86 89
89จ้ะ
เออบัดนี้ โตกันไว้มันที่มีอยู่27กับ4กับ47กับ87
ตัวกันบ่
เออโตกันไว้เลยเอาเขียนไว้ตั้งหากดู
ตัวกันมีหยังก่อ
มี27 47 87
2 27เนาะค่ะ47เนาะค่ะ แล้วก็87เนาะจ้ะ
เออนั่นล่ะโตกันไว้มักกะซื้อบ่มักกะผ่าน
จ้ะ ตัวกันเนาะ เอาตัวเน้นมานี่พ่อ
ตัวเน้นมี25 26
ตัวเน้นมี25จ้ะ แล้วก็26ค่ะ
เออ45 46
แล้วก็45ค่ะ แล้วก็46ค่ะ
แล้วก็85 86
85ค่ะ85 86ค่ะ
เออนั่นละ6 9ชุดเน้นไว้ให้6ตัว
6ตัวดอกจันบ่จ้ะ
ดอกจันมันก็ดอกจันมันก็มีอยู่ ไอ้45
ดอกจันมี45จ้ะ
เออแล้วก็85นั่นละ2ตัว
ดอกจันมี45กับ85
เออ
สองตัว
เออ2ตัวเพราะว่าเลข
เอาลอง
เออเพราะว่าเลขมันส้นกันนี่นี่แม่ลูก
เส้นตัวส้นตัวใดพ่อ
โอ้ยมันก็ส้นนี่เด้47ก็มี85ก็มีนี่เด้
อ๋อส้นจะคือ45กับ85
เออ
เออเอาสัน บ่มันสิวนออกแต่
85 4
45บ่มางวดบ่ฮะ
5 4 เออ47มันก็ส้นกันแม่
จ้ะ47ก็ส้นอีก
ส้นแล้วต้องมาแม่
45 48 47บ่ที่ส้น
เออ
เอาขอขีดเส้นใต้ไว้47น้ำแน่แล้วจ้ะ
นั่นละเลขมันส้นกัน
พ่อเอาสุดแน่นนี่เอาให้มันออกเลยนะมือนี่
มันก็ออกสุดเน้นนั่นละแต่ว่ามันสิเข้าดอกจันบ่จังนั้นก็เข้าสุดเน้นนั่นละ
เออ จ้ะ เอาแน่นๆหน่อยเพิ่นได้เงินน้ำแดงสิ เนาะให้ได้
มันก็เน้นเออมันก็เน้นไว้6ตัวนั่นละก็ใส่ดอกจันไว้2ตัว
จ้ะ
ยัดก็ซื้อตัดตัวดอกจันเลยแม่ตัวบ่ดอกจันก็ซื้อนี่แม่
<laughs> มันก็งบหน่อยละมันหน่อยๆไหม
โอ้ยหมดหน่อยก็สิหวังเอา2ตัวคักๆเว้ย
<laughs> เนาะกันแนวทางเป็นแนวทางเนาะ
เลข6 เออเลข 9ตัวเน้นไว้6ตัวนึงแม่ เน้นไว้6ตัวก็ซื้อเอาแต่แม่
อ่ะดินเนอร์ค่ะ FC พ่อเซียนนาค่ะวันศุกร์นะคะรอบ 2 ทุ่มครึ่งลาวพัฒนาได้ค่ะลาวพัฒนา 1 สิงหาคม 2568 วิ่งลูดมาที่ 4 กับ 8 นะคะ เน้นที่ 4 เลขวินมี 2 4 8นะจ๊ะเลขหลักร้อยมี 3 กับ 2 นะคะ 2 ตัวมี 25 26 29 45 46 49 85 86 89 เน้นๆเนาะค่ะ25 26 45 46 85 86 ดอกจันพิเศษอีกต่างหากเนาะค่ะ45 กับ 85 แล้วก็ที่ 47 อีกตัวหนึ่งเนาะค่ะเป็นชุดกันเนาะที่เน้นๆ อันนี้ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ งบหน่อยก็เลือกเอาตามที่พ่อเน้นให้เนาะ เอางบหน่อยก็ได้ คันงบหลายก็จัดโลดเอาหมดสุดโต
แต่ของพ่อเต้าก็เน้นว่างก็บ่เข้าเราแต่เข้าตัวบ่เน้นพุ่นดอก
<laughs> จะไปพาดพิงถึงเพิ่นอีกพ่อนี่ก็ได้ ไว้นะ เอาพ่ออวยพรให้ FC มีโชคมีลาภเนี่ยพ่อ
งวดไอ้ที่ผ่านมาก็ขอโทษ FC เด้อบ่เข้าหลุด งวดนี้ก็ จัดโลดที่ก็ได้จะได้มันหลุดแล้วจะได้ก็เข้าอีกตัวแท้ละ
จ้ะ
งวดนี้ 100% ละ
ค่ะ
ให้ FC มีเงินมีทอง กับช่องโจพารวยเด้อ FC ก็ได้
จ้ะกราบขอบพระคุณมากค่ะพ่อที่แบ่งปันแนวทางให้ FC แฟนช่องของโจพารวยค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้ออีพ่อกินข้าวแลงแซ่บๆสุขภาพแข็งแรงจ้ะสวัสดีค่ะ
อาลูกหวัดดีโชคดีมื้ออื่น
ค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุภุสุคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตลอดไม่ทอดทิ้งกันเนาะก็ขอให้มีโชคมีลาภมีหมานเฮงๆปังๆรวยๆไปกับแนวทางของคุณพ่อเซียนนาคาเนาะค่ะรอบ 2 ทุ่มครึ่ง 2 ทุ่ม 24 นาทีคำคงไปเล่าเฮงๆปังๆรวยๆทุกๆคนทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ